สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่สาจะพาท่านมาที่อำเภอแหลมงอบนะคะ อาตอนนี้อยู่บน เส้นทางซึ่ง เมื่อสักครู่ได้ไปอ่าวตันคู่มานะคะ บ้านธรรมชาตินะคะ ก็จะขับรถมา ที่จะตรงไปยัง อำเภอแหลมงอบนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะชมเส้นทางการเดิน เดินรถนะคะเพื่อไปยัง ตำแหน่งของอำเภอแหลมงอบนะคะ ที่ท่านเห็น ด้านขวามือของดิฉันเนี่ยก็คือท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์นะคะซึ่งเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะพาท่านไปเดินทางไปยัง เกาะช้างนะคะ นะคะ วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะคะ เส้นทางธรรมชาติ นะคะ ที่จะ เดินทางมา อำเภอแหลมงอบ ในจุดตำแหน่ง อำเภอแหลมงอบนะคะ ก็ ล้วน ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะค่ะต้นไม้เยอะมาก รถต่างๆท่านเห็นหน้ารถไหมคะแต่ละคันเนี่ยก็จะจะเป็นความเชื่อและความนับถือเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะพอพอตรุษจีนปั๊บเนี่ยก็จะขับรถไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ แล้วก็นำดอกไม้เนี่ยวางไว้หน้ารถแล้วก็ ขอพรนะคะเจ้าพ่อหลักเมือง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประเพณีของ เอ่อชาว ตราดนะคะทุกแทบทุกบ้านนะคะที่จะทำแบบนี้นะคะแทบทุกบ้านเลยโดยเฉพาะท่านที่ค้าขายนะคะ พี่สาเองก็เมื่อสองสามวันที่แล้วก็ลูกหลานมากันครบก็ได้ทำการไหว้บรรพบุรุษและไหว้ เอ่อเทพ เอ่อศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ รวมถึง เจ้าพ่อหลักเมืองตราดด้วยนะคะ พร้อมทั้งขอพรท่านด้วยนะคะว่าให้ช่วยคุ้มครองนะคะ เอ่อขอพรจากท่าน ให้เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ นะคะ วันนี้เป็นวันไหว้นะคะ อยู่ในช่วงตรุษจีนนะคะ ก็ผู้คนก็ ก็คึกคักพอสมควรนะคะ ค่ะ พอสมควรเลย โดยเฉพาะเมื่อสักครู่ที่ได้ลงไป เยี่ยมเยือนที่อ่าวตันคู่นั้น ก็ก็เห็นภาพผู้คน หลั่งไหลมาอุดหนุนนะคะ มาเที่ยวกัน ก็แอบชื่นใจนะคะ ว่าโอเคเลยว่าเอ่อยังมีผู้คนที่ยัง ยังเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญในวันนี้นะคะ ก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะ พากันเอ่อรวมตัวกันนะคะ พากันมาท่องเที่ยว มาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ คือตรงนี้ แม้จะเป็นกุศโลบาย แต่ว่า ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวเลย เอ่อซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีซึ่งเราควรจะ ยึดถือเอาไว้นะคะ ไม่เสียหายอะไรนะคะ มีแต่เรื่องดีๆนะคะ ค่ะ ใกล้แยกแหลมงอบแล้วนะคะ ท่านข้างหน้านี้เป็นสามแยก เอ่อเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอเมืองตราดนะคะ เลี้ยวขวาก็จะตรงเข้า เอ่อในส่วนของอำเภอแหลมงอบนะคะ ปกติแล้วพี่สาไม่เคยอัดคลิปนานๆนะคะ จะแป๊บๆดึงนะคะ ก็ก็ โอเคละ แต่อันนี้ตั้งใจค่ะว่า เอ่ออยากให้ท่าน เห็นเส้นเส้นทางการเดินทางนะคะ จากจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง ซึ่ง เอ่อปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นกันนอกจากว่าได้ได้มาสัมผัสเองนะคะ นะคะท่านมองไปไกลๆที่จะเห็นสันเขานั่นก็คือเอ่อเกาะช้างนะคะอำเภอแหลมงอบเนี่ยจะมองเห็นเป็นจุดที่มองเห็นเกาะช้างชัดเจนมากเลยค่ะหมายถึงว่าเห็นภาพของเกาะช้างเนี่ยในมุมกว้าง นะคะ เรียกว่าด้านด้านหนึ่งของเกาะช้างนี่เห็นทั้งด้านเลยนะคะก็คือเอ่อสวยงามและเหมือนใกล้ชิดเกาะช้างมากนะคะเกาะช้างนี่เป็นเกาะที่ใหญ่มากนะคะรองจากเกาะภูเก็ตนะคะก็ เมื่อเรา แต่พื้นที่ใช้สอยบนเกาะช้างนั้น เป็นที่ราบค่อนข้างน้อยนะส่วนมากจะเป็นอยู่ใน ช่วงเนินเขานะคะค่ะ นี่เดินทางเข้ามาสู่ตัวอำเภอแหลมงอบแล้วนะคะ ค่ะบ้านเรือนก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆก็คือ เอ่อรูปแบบเก่าๆนะคะ ทรงเก่าๆนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่สมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นแหลมงอบเจริญมากค่ะนักเที่ยวที่เดินทางมาจะต้องมาลงตรงนี้เท่านั้นลงเรือ ตรงท่าเรือแหลมงอบเท่านั้นแต่ปัจจุบันได้ได้เคลื่อนไปยังได้ย้ายไปยัง จุดของท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์และท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะค่ะ อันนี้ท่านจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดตราดเลยแล้วก็อำเภอแหลมงอบก็คือประภาคารแหลมงอบนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ค่ะ จุดเซลฟี่จุดถ่ายรูปนะคะ วันนี้พอมีคลื่นนะคะมีคลื่นนะคะ ริมสะพานที่จะขึ้นไปท่าเรือแหลมงอบที่ว่าเป็นจุดลงเรือข้ามไปเกาะต่างๆนะคะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งตรงนี้สร้างมานานแล้วนะของครูชาตินะคะสร้างมานานแล้ว นะขายอาหารทะเลนะคะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะเหนียวแน่นมากค่ะ อันนี้อภิสากลับรถนะคะเพื่อให้ท่านชม บรรยากาศนะคะตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของ นะคะของรัชกาลที่ห้านะคะซึ่งใครมาก็ต้องมาเอ่อขอพรจากท่านมาไหว้ท่านนะคะค่ะ ด้านหน้านี้เป็นตึกซึ่งปิดลงหลังจากที่ ความเปลี่ยนแปลงการย้ายท่าเรือเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะเงียบไปนิดนึงนะคะค่ะ ด้านขวามือนั้นเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวค่ะนะคะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ นะคะแยกซ้ายมือก็จะไป ร้านอาหารริมทะเลซีฟู้ดซึ่งค่อนข้างจะมีชื่อเสียง ในเรื่องขายอาหารทะเลนะคะค่ะ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นญาติกันนะคะริมทะเลซีฟู้ดก็เลี้ยวขวาไปทางขวามือดิฉันนี่นะคะวันนี้อภิสาขอแนะนำเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ